เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันนางสิริพงษ์ด้วงศรีทอง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสตรีทุ่งสง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ขออนุญาตนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพท OBEC Award ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม บูรณาการด้านวิชาการ ดิฉันรับราชการมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี ตลอดระยะเวลาของการรับราชการ ดิฉันปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพด้วยความวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นทั้งในและนอกสถานศึกษา ยกตัวอย่างเช่น ปฏิบัติหน้าที่วิทยากรสอนเสริมเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้กับนักเรียนโรงเรียนทุ่งสงวิทยา โรงเรียนปากพนัง นอกจากนี้ยังปฏิบัติหน้าที่ประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะ ให้กับคุณครูโรงเรียนทุ่งใหญ่เฉลิมราช นอกจากนี้ยังปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการการตัดสินการแข่งขันในระดับเขต ระดับภาค ระดับประเทศ เช่น การเครื่องการกรรมการตัดสินการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ในส่วนของการจัดการเรียนการสอน ดิฉันรับผิดชอบในการสอนรายวิชาชีววิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ในส่วนของการจัดการเรียนการสอน ดิฉันขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของการบูรณาการ ซึ่งดิฉันเริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระ นำสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของโมเดลดังต่อไปนี้นะคะ ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ดิฉันได้มีการบูรณาการวิธีการสอน เริ่มตั้งแต่ inductive method ก็คือการจัดการเรียนการสอนแบบอุปนัย เริ่มจากการสอนเนื้อหาย่อยๆ เพื่อให้นักเรียนได้มีองค์ความรู้ในการที่จะนำไปสรุปหรือรวบรวมเป็นหลักการหรือทฤษฎี ในส่วนที่สอง การจัดการเรียนการสอนแบบ deductive method ก็คือในบางส่วนในบางเนื้อหานั้นมันมีความยาก เพราะฉะนั้นเด็กจำเป็นจะต้องเข้าใจหลักการหรือทฤษฎีซะก่อน จึงจะสามารถนำความรู้หรือหลักการนั้นไปอธิบายหรือไปสร้างสรรค์ผลงานได้ ส่วนที่สาม การจัดการเรียนการสอนแบบ Information Problem Solving Approach นะคะ เป็นการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรม มาช่วยในเรื่องของการสืบค้นการศึกษาหาความรู้หรือการสร้างผลงาน สุดท้ายการจัดการเรียนการสอนแบบ Scientific Method ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมและสอดคล้องกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ เพราะเป็นการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอน จากโมเดลการบูรณาการรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายและเหมาะสมกับเนื้อหาตัวชี้วัดนี้ จะส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ได้รับการพัฒนาในส่วนของ scientific thinking ก็คือการพัฒนาในกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอนหรือกระบวนการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ ส่วนที่สองนักเรียนได้รับการพัฒนาในลักษณะของ environmental ก็คือในส่วนของการใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นข้อมูล แล้วก็ในเรื่องของการใส่ใจหรือว่านำสภาพแวดล้อมต่างๆ มาเป็นส่วนช่วยในกระบวนการจัดการเรียนรู้หรือการเรียนรู้ของนักเรียน ส่วนที่สามนักเรียนจะเกิดการพัฒนาในส่วนของ health literacy ก็คือในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็สุขภาพคนรอบข้าง ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นในยุคสถานการณ์โควิด สุดท้ายเด็กจะเกิด responsibility ตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นส่วนที่สำคัญ เพราะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ โดยเฉพาะในสถานการณ์โควิด ที่นักเรียนจะต้องมีความรับผิดชอบทั้งในเรื่องของการเรียน และก็ความรับผิดชอบในเรื่องของสุขภาพตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างหรือว่าสังคม จากกระบวนการจัดการเรียนการสอนบูรณาการโดยใช้เทคนิควิธีการที่หลากหลาย ส่งผลให้เด็กเกิดการพัฒนาทักษะเหล่านี้ตามที่ดิฉันได้แจ้ง จะมีการนำเสนอ ตัวอย่างหรือว่าผลงานของนักเรียน ให้เห็นดังแผนภาพหรือโมเดลที่ท่านคณะกรรมการเห็น ก็คือเป็นตัวอย่างของการพัฒนาตามกระบวนการที่ดิฉันได้จัดการเรียนการสอน ทั้งในภาคของ onsite และก็ออนไลน์ ซึ่งภาพนี้จะแสดงให้เห็นว่าเด็กสามารถที่จะพัฒนาหรือฝึกฝนได้ ถ้าหากคุณครูมีวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสม หรือการนำบูรณาการมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในลำดับต่อไปดิฉันจะขออนุญาตนำเสนอผลงานที่เป็นตัวชิ้นงานที่แสดงถึงความคิดแล้วก็ความสร้างสรรค์ที่ดิฉันได้จัดการเรียนการสอนตามที่ได้กล่าวไปแล้วค่ะ จากกระบวนการจัดการเรียนการสอนบูรณาการที่ดิฉันได้นำเสนอโมเดลไปแล้ว รวมทั้งสิ่งที่ดิฉันบอกว่าเด็กจะเกิดทักษะกระบวนการทั้งหลายที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น ย่อมจะไม่เห็นจริง ถ้าไม่ได้เห็นผลงานเชิงประจักษ์ของนักเรียน ดิฉันขออนุญาตนำเสนอผลงานของนักเรียนที่หลากหลาย ที่แสดงให้เห็นถึงการบูรณาการ ยกตัวอย่างเช่น ผลงานตัวนี้นะคะ เป็นผลงานที่นักเรียนสร้างขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งจะมีการบูรณาการทั้งในส่วนของวิชาศิลปะก็คือการวาดภาพ แล้วก็บูรณาการในศาสตร์สาขาวิชาฟิสิกส์ก็คือเรื่องของการเคลื่อนที่ของนิวตันนะคะ ส่วนที่สองที่เป็นผลงานที่ขอนำเสนอก็คือในเรื่องของบทกลอนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพืช ซึ่งจะเป็นการบูรณาการในศาสตร์สาขาวิชาของภาษาไทย แล้วก็อันนี้นะคะเป็นแบบจำลองโมเดลในเรื่องของการไหลเวียนของระบบเลือดนะคะ ซึ่งจะเป็นการบูรณาการในศาสตร์วิชาสาขาชีววิทยาศิลปะ แล้วก็หลักการของฟิสิกส์นะคะ ซึ่งจากผลงานเชิงประจักษ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นในห้องเรียนนำไปสู่การพัฒนาส่งเสริมนักเรียนเข้าสู่การแข่งขันในเวทีระดับชาติ ซึ่งนักเรียนก็ประสบความสำเร็จ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันโครงงานประเภททดลองนะคะ ประเภทสิ่งประดิษฐ์นะคะในระดับเขตระดับภาคระดับประเทศ นอกจากนี้ตัวดิฉันเองก็ได้รับรางวัลในส่วนของรางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice แล้วก็รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award แล้วจากความมุ่งมั่นความตั้งใจของการพัฒนานักเรียนนำไปสู่รางวัลของนักเรียนรางวัลของครูผู้สอน ก็เชื่อมโยงไปสู่รางวัลของโรงเรียน ยกตัวอย่างเช่น โรงเรียนได้รับการยกย่องเป็นศูนย์เคมีโอลิมปิกวิชาการ จากที่ดิฉันได้นำเสนอกับท่านคณะกรรมการมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน การมุ่งมั่นพัฒนานักเรียน จนกระทั่งนักเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ทั้งผลงานที่เป็นชิ้นงานและผลงานการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ล้วนแล้วมาจากการจัดการเรียนการสอนที่เน้นในเรื่องของการบูรณาการ ในเรื่องของวิธีการสอนในเรื่องของการวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย ดิฉันขอจบการนำเสนอเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ